ไปเฮ็ดเส้นไว้ ไปเฮ็ดเส้นไว้อยู่เมืองอุดรธานีเด้อ อันคุณรำไยธมนวันชินเนียนหาสามีเต๋อมีสามีโต เข้าใจไหม โตรู้จักคนที่ว่าน้อยขาของเงินป่ะเออ ที่โตยิบไม่ตัวนี้ไปนะเดี๋ยวมูโตอยู่สกลนครที่ว่า ฮักโต แบบมูพวกไม่เคยหักหลัง มีเรื่องเลวร้ายก็สิบอกว่าเป็นจังซี่จังซี่เด้อโตฟัง ถ้าโตบ่ฟังแล้วโตจังซี่นะแต่ว่าผู้ใดเว้าลำลีลำไรคือ ซึ่งนั่นเราจะมันจะปั่นหัวตัวเข้าใจไหม แม้กระทั่งเฮ็ดงานอยู่นำกัน หลังจากที่ก่อรัฐประหารเสร็จแล้วเข้าใจเบิ่งนี่เด้อ เขาจะกลับขึ้นมาปั๊บ คนแรก ชื่อว่าอีน้อยขาโขงคนลาว เข้าใจไหม ให้ตัวจำไว้นะ แค่นั้นแหละ คนคนนี้เป็นคนที่หาเงินหาคำกับเฮา เข้าใจไหมก่อนที่เฮาจะมาได้โตเด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเสร็จมันไว้ ไปสีมันไปสีมันครับอยู่เมืองอุดรธานีทุกอย่างแตกปัด นั่นแหละครับจากมีบ่มีลูกเข้าใจไหมแค่นั้นแหละ เข้าใจไหมคนลาวครับครับ